สนับสนุนโดย All Online ห้างใกล้บ้านสะดวกครบจบที่เดียว
เป็นการเดินทางเยือนจีนอย่างเป็นทางการจากคำเชิญของจีนนั่นเองนะคะที่ทางด้านของประธานาธิบดีจีนสีจิ้นผิงได้ให้การต้อนรับประธานาธิบดีของฟิลิปปินส์เป็นอย่างดีเลยนะคะโดยทางการของจีนเองก็ประกาศนะคะว่าพร้อมที่จะฟื้นความร่วมมือในระหว่างกันนะคะในการที่จะสำรวจน้ำมันและก๊าซในทะเลจีนใต้ร่วมกับฟิลิปปินส์ค่ะ
主席习近平
ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนได้จัดพิธีต้อนรับประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์
大厅举行仪式，欢迎菲律宾共和国总统费迪南德· 罗穆尔德兹·马科斯
โรมูอัลเดสมาโกสจูเนียร์ของฟิลิปปินส์ระหว่างการเดินทางเยือนจีนแบบรัฐพิธี
对我国天安门广场上号
ซึ่งมีการยิงปืนใหญ่ 21 นัดต้อนรับ
在
มีเผิงหลี่หยวนภริยาของสีจิ้นผิงและเจ้าหน้าที่ระดับสูงของคณะกรรมการกลางพรรคคอมมิวนิสต์ของจีนหลายคนเลยค่ะที่เข้าร่วมในพิธีนี้ด้วย ส่วนมาโกสเดินทางเยือนพร้อมกับ
主席夫人彭丽媛，
ลิซ่า อาราเนตามาโกสภริยา
中共中央政治局委员、国务委员王毅，
อดีตประธานาธิบดีฟิลิปปินส์รองประธาน
中共中央政治局委员、
และประธานสภาผู้แทนราษฎรของฟิลิปปินส์
全国政协副主席，
วงดนตรีทหารบรรเลงเพลงชาติของฟิลิปปินส์และจีน
军乐团奏菲中两国。
มาโกสพร้อมกับสีจิ้นผิงตรวจแถวทหารกองเกียรติยศของกองทัพปลดแอกประชาชนจีน ถึงด้านของมาโกสนั้นเยือนจีนอย่างเป็นทางการตามคำเชิญของประธานาธิบดีสีจิ้นผิงในระหว่างวันที่ 3 ถึง 5 มกราคมนะคะ จากนั้นประธานาธิบดีสีได้แถลงค่ะว่าจีนพร้อมที่จะรื้อฟื้นการเจรจาเรื่องน้ำมันและก๊าซ
你的父亲
รวมถึงการจัดการปัญหาทางทะเลอย่างจริงใจกับฟิลิปปินส์
同中国老一辈领导人洞察时局，
ตามการรายงานของสถานีโทรทัศน์จีนค่ะ
顺应大势，
โดยประธานาธิบดีสีได้กล่าวกับผู้นำฟิลิปปินส์ว่าจีนพร้อมที่จะ
首次正式访问东盟以外国家。
ร่วมสำรวจแหล่งน้ำมันและก๊าซ
Demonstrate
ในพื้นที่
to the rest of the world
ที่ไม่ได้เกิดกรณีพิพาทในทะเลจีนใต้
how
这份情谊
และร่วมมือกับฟิลิปปินส์ในด้านพลังงานแสงอาทิตย์รวมถึงพลังงานลมและเพิ่มการนำเข้าสินค้าประมงระหว่างกัน
弥足珍贵。
ทั้งนี้การอ้างกรรมสิทธิ์ของจีนในการครอบครองทะเลจีนใต้ที่อุดมสมบูรณ์ด้วยน้ำมันก๊าซและปลารวมถึงเป็นเส้นทางเดินเรือพาณิชย์มูลค่าประมาณ 3 ล้านล้านดอลลาร์ในแต่ละปีถือเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดความตึงเครียดระหว่างจีนกับหลายประเทศในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะซึ่งรวมไปถึงฟิลิปปินส์ด้วย
Our peoples closer together, and hopefully with the problems and challenges
ก่อนหน้านี้ฟิลิปปินส์แสดงความกังวลเกี่ยวกับรายงานกิจกรรมการก่อสร้างของจีนและ
说了中菲建交的历史进程。
การเพิ่มเรือรบของจีนในน่านน้ำพิพาท
And treat the region as still the driving.
ในทะเลจีนใต้นะคะ นอกจากนี้จีนยังได้ให้คำมั่น ร่วมมืออย่างกว้างขวางตั้งแต่การสนับสนุนสำหรับการลงทุนของจีนในฟิลิปปินส์เพื่อช่วยพัฒนาหมู่บ้านและเทคโนโลยีด้านการเกษตรการศึกษาขั้นพื้นฐานอุตุนิยมวิทยาและอวกาศรวมไปถึงวัคซีนด้วย การเยือนจีนของมาโกสในครั้งนี้มีขึ้นขณะที่ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงประกาศเปิดประเทศสู่โลกภายนอกอีกครั้งหลังจากที่ปิดประเทศมานานถึง 3 ปีเพื่อควบคุมการระบาดของโควิด -19 โดยสีจิ้นผิงได้ต้อนรับมาโกสโดยไม่ได้สวมหน้ากากอนามัยนะคะขณะที่ผู้นำทั้งสองเข้าร่วมพิธีต้อนรับในมหาศาลาประชาคมกลางกรุงปักกิ่งค่ะ ขอบพระคุณที่ติดตามรับชม TNN News ข่าวเช้านะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมติดตามกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 เพื่อไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสดและคลิปวิดีโออื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกมากมายค่ะ